สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหมอแก๊ปพยากรณ์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ดวงชะตาความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีธาตุน้ำได้แก่ชาวราศีมีนกรกฎและก็พิจิกนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรนะคะก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีการเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีการเป็นของตัวเองนะคะดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะถ้าใครอยากดูส่วนตัวเด่นตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆโปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะโอเคเรามาดูกันเลยแม่หมอแอบเปิดไพ่ไว้แล้ว <laughs> นะคะก็ก่อนอื่นเลยต้องให้กำลังใจชาวธาตุน้ำมากๆนะคะเพราะด้วยโมเมนต์ของไพ่ตรงหน้าที่ขึ้นเนี่ยแกมีความรู้สึกว่าในเรื่องราวความรักเนี่ยไม่ว่าวันนี้คุณจะมีแฟนเป็นคนปัจจุบันหรือคุณจะมีแฟนเป็นคนอดีตที่เคยเป็นความรักที่คุณรักเขาเขารักคุณไหมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเอ่อโมเมนต์ของไพ่มันคือมันขึ้นประมาณว่ามีก็เหมือนไม่มีอ่ะมันเหมือนการมีตัวตนของความรักของคนของคนของคุณน่ะเขาไม่ค่อยได้ช่วยอะไรในชีวิตคุณเลยอ่ะจริงๆนะไพ่แก๊ปขึ้นอย่างนั้นเขาไม่ค่อยได้ช่วยอะไรในชีวิตคุณเลยอ่ะแม้กระทั่งเรื่องเงินเราตัดไปแล้วมีแต่เราอ่ะอาจจะเอ่อช่วยเหลือเขา support เขาค่าใช้จ่ายในระหว่างที่รักกันหรือเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยสามารถจะเป็นเราที่จัดการ manage ทุกอย่างในขณะที่ตัวเขามันมันมีความรู้สึกเหมือนแบบมันไม่ถึงขั้นว่าเขาเข้ามาเป็นภาระชาวธาตุลมนะแต่มันเหมือนไพ่ขึ้นว่าตัวตนเขามันเป็นแบบนั้นน่ะแบบตั้งแต่แรกๆเลยอะเป็นคนที่เหมือนแบบรักตัวเองทำเพื่อตัวเองทำได้ทุกอย่างเพื่อความสุขของตัวเองปัญหาอะไรก็คือปัญหาของเขามันใหญ่เท่าแบบจักรวาลแต่ปัญหาของเราเวลายามที่เราแบบอยากให้เขามาร่วมทุกข์ร่วมสุขหรือร่วมแก้ปัญหาไปด้วยกันอย่างเงี้ยปัญหาของเรามันดูแบบมันดูเท่าเม็ดทรายอะเนาะ ไม่ใช่เก็บขออภัยนะคือไพ่ไม่ขึ้นอย่างนั้นคือเหมือนปัญหาของเรามันเท่าเม็ดทรายอะ และไอ้คนของเราเขามองว่าเราอะเก่ง เราชำนาญการในทุกๆด้านเราสามารถที่จะจัดการหรือ manage ทุกอย่างได้ดี เรื่องอะไรหรอมามามาถึงชาวธาตุน้ำอะ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เออดูจากหน้าไพ่แล้ว ชาวธาตุน้ำในเดือนนี้น่าจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเนาะ เก็บอย่างเดียวเก็บดีเทลเก็บ เก็บทุกอย่างแคร์คนรอบข้างทำเพื่อคนรอบข้างทุกอย่าง จนบางครั้งเนี่ยทำเพื่อคนอื่นจนบางทีอะ ทุกวันนี้ชาวธาตุน้ำแทบจะไม่เป็นตัวเองอยู่แล้วอะ ไม่ได้แคร์คนอื่นนะ แต่ด้วยเหตุการณ์หรือด้วยอะไรทุกๆสิ่งทุกๆอย่างรอบตัว มันบ่มเพาะออกไปอะว่าว่าว่า ว่าชาวธาตุน้ำไม่อยากทำก็ต้องทำอะ เพื่อให้แบบ สถานการณ์ตรงหน้าหรือตรงนั้นมันมัน มันผ่านไปได้หรือแบบมันมันไม่เกิดปัญหา ขึ้นให้ไม่สบายใจว่างั้นเหอะอะไรอย่างเงี้ย จนบางทีแบบคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกวันเนี้ยคุณแทบจะไม่เป็นตัวเองแล้วอะชาวธาตุน้ำอะคุณแบบ <laughs> คุณอึดอัดคุณอะไรไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วยิ่งมาเจอแบบ คาดหวังว่าคนรักคู่รักอย่างน้อยไม่ช่วยแก้ไม่ว่ารับฟังเป็นกำลังใจก็พอ แต่เขาฟังนะคนของชาวธาตุน้ำเขาฟังนะแต่เขาฟังแบบ ปิ้วแล้วก็ปิ้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบปัญหาของเรามันกลายเป็นเม็ดทรายอะที่เขามองว่าโอ้โหมันมันเล็กมากเลยแต่เวลาเขามีปัญหานี่คือแบบโอ้ชาวธาตุน้ำนี่คือแบบมาเลยเคลียร์ตรงไหนแกโอ้แบบมันมันปัญหาเขาเท่าจักรวาลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม พอดูในตำแหน่งของไพ่เนี่ยมันก็เลยเป็นบริบทที่มันแบบ อย่างเงี้ย ชาวธาตุน้ำก็มีความสับสนในลักษณะของตัวเอง นิสัยที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่รู้ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงเหนื่อยแบบนี้มันมันเหมือนยืนอยู่คนเดียวอะ ถึงดวงฐานเรื่องการเงินการงานอะไรมันมันมันจะไม่ได้แย่มากอะ แต่เหมือนช่วงนี้ชาวธาตุน้ำคุณต้องการกำลังใจมากๆเลยอะจากคน จากคนที่คุณคิดว่าคุณอยากได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนนะ ลูกครอบครัวพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเหมือนเป็นเดือนที่คุณต้องการกำลังใจมากแต่คุณไม่ได้เลยอะ คุณจะได้สิ่งเดียวคือเก่งเธอทำได้เธอเก่งเธอผ่านได้อยู่แล้วเธอเก่งเธอเก่งคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่เรื่องมาถึงเราเราต้องเก่งเราต้องฉกาจเราต้องทำได้เราต้องเก่ง ไม่มีคำว่าเราทำไม่ได้ <laughs> บางทีการเก่งเกินไปก็ไม่ดีเนาะ แต่ไพ่ขึ้นว่าคุณ คุณก็เป็นคนที่เก่งจริงๆอะ โอ้โห ทำได้เกือบซะทุกอย่างเลยอะ คราวนี้คนรอบข้างก็เลยเหมือนแบบ กลายเป็นมองเหมือนเราแบบเป็นที่พึ่งเลยอะ แบบ ซะทุกอย่างเลยนะคะ ความรักในเดือนนี้จึงเป็นแนวเหมือนแบบเหนื่อยจัง เธอไม่เคยเข้าใจในความเป็นฉันเลย จนถึงขั้นชาวธาตุน้ำอาจจะมีโมเมนต์ที่อยากจะถอยห่างออกมา เพื่อรักษาตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าคุณเจ็บมากๆเลย เพราะว่า ดูจากไพ่เนี่ย มันไม่น่าจะเพิ่งเกิดเหตุการณ์ที่คุณแบบ ไม่ได้อะไรจากคู่รักคุณนะ มันน่าจะเกิดมาสักระยะจนคุณชั่งน้ำหนักแล้วแหละว่า เฮ้ย สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่มีประโยชน์จริงๆอ่ะ คุณก็อาจจะแบบ อาจจะอยากขอยุติบทบาทในความสัมพันธ์ระหว่างเรา แล้วก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง รักตัวเองเลยนะ โอ้ ประมาณนั้นเลย นะคะ มันเหนื่อยอะเนาะ ถ้าไปจริงตามไพ่ แก้วขอไพ่ด้วยสิคะ แล้วแบบนี้ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนจะเป็นยังไงต่อไปคะ แก้วขอไพ่ด้วยนะ สามใบ The Empress เออ เก่งจริง The Sun ไพ่ดีนะ The Chariot สุดท้ายแล้ว แก๊ปขอดีใจล่วงหน้ากับชาวธาตุลมทั้งสามราศีที่วันนี้คุณกลับมารักตัวเองได้อย่าง ภาคภูมิ แล้วก็กลับมารักตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหนักแน่นมาก แสดงว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ถ้าทนนี้น่าสงสัยน่าจะเป็นคนที่มีความอดทนแบบแบบแบบหนักมากอะ จนถึงแบบถ้าวันหนึ่งที่คุณแบบจะก้าวออกมาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคุณจะตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย คุณไม่พูดพร่ำทำเพลงตัดคุณตัดเลย คุณชึบคุณขาดแล้วคุณก็ เดินไปข้างหน้าเลยทีเดียวเชียวนะคะ ความสัมพันธ์คุณมีเกณฑ์ยุตินะ แล้วดูเหมือนว่าคุณก็จะมีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือก มีความสบายใจกับสิ่งที่คุณเลือก และไพ่ขึ้นว่าอนาคตข้างหน้าเมื่อคุณอยู่คนเดียว คุณจะสะพรั่งมากเลยอะ เรื่องงานเรื่องเงินคุณจะโอเคมากเลยอะ สุขภาพจิตสุขภาพใจด้วยนะคะ อ่า งั้นเรามาดูกันสิ ถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้นะ และถ้าเกิดชาวธาตุน้ำ คุณตัดสินใจตัดเขา ออกจากชีวิตคุณไปจริงๆ แล้วเขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เมื่อคุณเริ่มจากไปแล้วจริงๆ แก้ขออภัยด้วยนะคะ เอาสามใบพอเนาะ The High Priestess แปดเหรียญ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ขอไพ่อีกหนึ่งใบนะ ใบนี้เหรอ อ่ะโอเค แล้วก็ได้ไพ่ The Judge เออ เขา เขาคนนั้นก็เป็นคนไม่ง้อใครจริงๆเนาะ ดูจากไพ่แล้วเขาก็น่าที่จะยอมรับ การตัดสินใจ เอ่อ ในทางที่ ชาวธาตุน้ำเลือก และเขาก็จะมีโมเมนต์มีความรู้สึกว่าแบบ ไม่เป็นไร ตัวเขามีสิทธิ์มีอีกกี่ออปชั่น มีสิทธิ์อีกกี่ตัวเลือกก็ได้ที่จะผ่านเข้ามาในชีวิต เขา ไม่ซีเรียส ถ้าคุณจะไป ถ้าคุณตัดสินใจดีแล้ว เขายอมรับผลของการตัดสินใจ เพราะเขามองว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วตัวเขานั้นก็จะโฟกัสแต่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องผลประโยชน์ที่เขาจะได้เท่านั้น ไม่ได้โฟกัสสิ่งใดไปมากกว่านั้น เขาก็ยอมรับในผลการตัดสินใจของชาวราศีมีน ที่ชาวราศีมีนเลือก โดยที่แบบไม่มีข้อกังขา แล้วก็ไม่ติดใจอะไร แต่แอบมีดัก แต่แอบมีด้านมืดนิดนึงนะว่า เอ่อ มันมันเขาเข้าใจในตัวเขาเองว่า บางทีตัวเขาอาจจะไม่เหมาะกับการมีใคร เป็นจริงเป็นจังหรือเป็นตัวเป็นตน แต่เหมาะกับการที่มีความรู้สึกที่มันแบบเป็น friend with benefit ไหม หรือแบบ เพื่อนหรือแค่คนคบชั่วคราวที่แบบไม่ถึงใครเป็นแฟนหรือเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไหมอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แสดงว่า ถ้าคุณจะไปจริงๆตามที่ไพ่ขึ้นนะเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แล้วก็ยอมรับกับกับสิ่งที่คุณเลือกด้วย โอ้ นี่หรือความรักใช่ไหมคะ เออเนาะ มาแค่ขอไพ่หน่อยสิคะแล้วแบบนี้ ไพ่ต้องการแนะนำอะไร ชาวธาตุน้ำหรือไม่คะ แค่ขอไพ่ห้าใบนะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ แต่ได้จริงๆมันได้บทสรุปแล้วแหละ แต่แค่ขอคำแนะนำดีกว่า The Hermit หนึ่งถ้วย อัศวินถือเหรียญ The Fool แล้วก็ King of Pentacles บางทีคนที่ใช่อาจจะยังมาไม่ถึง มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ของ เอ่อ ของชาวธาตุลม แกไม่ทายงี้ดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ไพ่อะมันเป็นตำแหน่งสรุป มันไม่ได้จำเพาะเจาะจงนะคะ เดี๋ยวแกจะอ้อมอ่ะขออ้อมๆบทสรุปให้ใหม่นะคะ บทสรุปก็คือสุดท้ายแล้ว มันอาจจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่เหงา หรืออาจจะเหงาด้วยกันทั้งคู่แหละ แต่สุดท้ายแล้วคนทั้งคู่ก็มีเป้าหมายชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไร ในไลฟ์สไตล์ตัวเอง ในความต้องการของตัวเอง ในความรู้สึกที่ตัวเองต้องการให้แสดงออกถึงจุดยืนซึ่งกันและกัน ว่าเธอต้องการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฉันต้องการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ซึ่งมันไม่ตรงตามที่ตกลงกันไว้ ก็แยกย้ายกันไปเติบโตในเส้นทางของใครของมัน อาจจะมีโมเมนต์คิดถึงกันบ้าง ระลึกถึงกันบ้าง แต่แปลกนะ ถ้าไปจริงตามไพ่คือเมื่อคุณสองคนแยกย้ายกันไปแล้วเนี่ย คุณสองคนไม่สามารถคุยกันได้นะ เออ แต่ถามว่าคิดถึงกันไหม คิดถึงมาก โหยหามาก แต่ว่าไม่คุยอะ ขอไม่คุยดีกว่า เป็นทั้งคุณ แล้วก็เป็นทั้งเขาด้วยนะคะ อนาคตที่สดใสรออยู่ทั้งคู่เลยนะคะ ตั้งใจให้ดี สิ่งที่หวังไว้จะสมหวังปรารถนาในอนาคต เพียงลำพังด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย